สวัสดีครับ จากเพจอสังหาเมืองคอนนะครับ วันนี้เราพามาดูที่ดินนะครับ ที่อยู่ใกล้ ถนนเทิดพระเกียรติใหม่นะครับ ตอนนี้เราจอดอยู่ที่ถนนเทิดพระเกียรติใหม่นะครับ อยู่ใกล้ศาลเจ้านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ดินกันนะครับ จุดสังเกตนะครับ ถ้าขับรถมาจากในเมืองนะครับ มุ่งหน้ามาท่าแพนะครับ สังเกตนะครับ ขวามือเรานะครับ เป็นศาลเจ้านะครับ เห็นไหมครับ
ศาลเจ้าชื่อ
ถนน มะม่วงทองนะครับ เราเลี้ยวเข้าไปตรงนี้นะครับ เป็นถนนคอนกรีตนะครับผม อ่าด้านซ้ายเป็นศาลเจ้านะครับ ขับเข้ามาประมาณหกร้อยเมตรนะครับผม จะเจอสี่แยกนะครับ ตรงนี้เตรียม อ่าเลี้ยวซ้ายได้เลยนะครับ เป็นถนนริมทุ่งนะครับ จากจุดแยกนี้ไปประมาณสัก สองร้อยเมตรนะครับ ที่ดินเราจะอยู่ขวามือนะครับ มีป้ายผมติดอยู่ที่เสาไฟฟ้านะครับ รวมทั้งผังที่ดินด้วยนะครับ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปนำเสนอถ่ายรูปให้ดูภายในอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค ป้ายของเรานะครับผม มีผังบอกอยู่ด้วยนะครับ จะมีลักษณะเป็นทางเข้านะครับ กว้างหกเมตรนะครับ ฝั่ง ทางเข้าก็อยู่ด้านหน้าตรงนี้เลยนะครับ ติดถนนนะครับ อ่า ผมเดินออกมานะครับ อ่า เป็นจุดนี้เลยนะครับผม กว้างหกเมตรนะครับ ลึกประมาณสี่สิบ เมตรนะครับ เข้าไปในโซนนี้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูข้างในอีกสักหน่อยนะครับ เข้ามาประมาณสักสี่สิบเออสี่สิบเมตรนะครับผม จะเห็นประมาณหลักเขตนะครับ อยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ที่ก็จะไป กว้างออกไปทางนู้นนะครับ ในพื้นที่เป็นที่เหมือนปล่อยรกร้างไว้เลยนะครับผม ด้านอีกด้านหนึ่งก็อยู่ประมาณต้นกล้วยนะครับ เป็นแนวเขต มีต้นมะพร้าวอยู่บ้างนะครับ หลักๆก็มีต้นยางนานะครับ ประมาณสิบห้าต้น อายุน่าจะเกินสิบปีแล้วนะครับ อ่านี่กลับมาด้านหน้านะครับโซนด้านหน้านะครับ พื้นที่ในส่วนที่จะติดกับทางเข้าก็ครับ มีมีบ้านสร้างอยู่นะครับ แนวฝั่งนี้ก็จะประมาณใกล้ๆต้นปาล์มครับ นี่ครับ เสาไฟด้านหน้าก็คือ จะเป็นเหมือน ทางเข้านะครับ ที่มีป้ายผมอยู่ ที่ดินแปลงนี้นะครับ ตกไร่ละประมาณตอนนี้นะครับ ไร่ละประมาณ สี่แสนนะครับ ทั้งหมดเนื้อที่ สิบสาม ไร่ครึ่งนะครับ สนใจที่ดินแปลงนี้ยังไงนะครับ สามารถติดต่อผมนะครับ ชื่อดิวนะครับผม เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า แปด เจ็ด สี่ นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็ตามเบอร์โทรเลยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ